ฝนตกจ้าทุกคนฝนตก ฝนมาต้อนรับเลยจ้าทุกคน เม็ดย้อยใหญ่ ตอนนี้นะคะเราก็ จบทริปของภูทับเบิกแล้วแล้วเราจะเริ่มต้นทริป ขับจากเขาค้อนะคะ ไปจังหวัดตากจ้า โอเค ยังไม่รู้จะยังไง ก็ไปด้วยกันนะคะทุกคนไปเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัด อะไร สุโขทัยเราขับจากสุโขทัยมุ่งหน้าไปสู่ตากนะทุกคนนะตอนนี้นะถนนอะมันตรงอย่างเดียวเลยมันง่วงแล้วเนี่ย มันง่วงแล้วเนี่ยแล้วนานๆจะมีรถสวนมาแล้วก็ไม่มีรถนำไม่มีรถตาม เหงาจังเลยลงเขาจากภูทับเบิกเสร็จแล้วก็ไปขึ้นเขาต่อนะจ๊ะ โอ้สุดยอดเลยเหนื่อยแล้วทุกคนเหนื่อยฟ้าก็สวยอีกแล้วทุกคนว่าจะไม่อัด มันสวยแล้วเลยต้องอัดซะหน่อยนี่ ข้างหน้านั้นน่ะเมฆเยอะเยอะทุกคนอีก18โลถึงจังหวัดตากแล้วก็เราต้องขึ้นเขาไปอีกเพื่อไปดอยมูเซอร์นะทุกคนนะ โอ้เมฆเยอะมากเลยข้างหน้าทุกคนดูสิ เราใกล้จะถึงแล้วใกล้เข้าไปทุกทีใกล้เข้าไปทุกทีแล้วมันก็เริ่มมืดแล้วทุกคนน้ำมันก็จะหมดแล้ว <laughs> จะไปถึงไหมเนี่ย เรามาถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่วุ่นวายมากเลยเพื่อนๆรถ10 ล้อเพียบเลย เราต้องไปตั้ง GPS ก่อนไหมเพื่อนร่วมทางเพียบเลยเป็นไงล่ะต้องการเพื่อนร่วมทาง <laughs> เพียบ พี่เบิ้มทั้งนั้นเลยดูดิ โอ้ยไปถูกไหมเนี่ยจำเส้นทางได้แล้วเพื่อนๆไอ้รถใหญ่เนี่ยมันไปแม่สอดทุกคนโอ้ยตายตายจะต้องขับรถคู่กับเธอไปเรื่อยๆนะเนี่ยตายตาย โอเคทุกคนอันนี้คือแยกที่ถ้าตรงไปกำแพงเพชรนะ เราจะเลี้ยวขวาตากแม่สอด โอเค มาถึงแล้วมาถึงแล้วไปต่อไม่รอแล้วแต่ว่าเราต้องเข้าปั๊มก่อนตอนนี้น้ำมันเหลือ3 ขีดจ้ะพี่น้องมันสิไปบ่ถึงมันก็มืดแล้วเด้นี่เรามาถึงแล้วเรามาถึงดอยมูเซอร์แล้วเหรอ นี่นะ ฝนเพิ่งหยุดตกเลยพี่น้องเดี๋ยวไปหาห้องพักก่อนมีอามาถึงแล้วลูกมาถึงจังหวัดตากแล้ว แล้วก็มาถึงที่พักที่เราเคยมาถ้านับครั้งนี้เราก็จะเป็นครั้งที่4แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปถามพี่เขาก่อนว่ามีห้องว่างเปล่าน่าจะมีอยู่แล้วแหละไป
ตัดภาพมาเช้าวันต่อมานะเพื่อนๆ เพราะว่าเมื่อคืนน่ะเหนื่อยมากก็เลยไม่ได้อัดคลิปเลย เช้านี้เดี๋ยวเราไปสำรวจบรรยากาศรอบๆตอนเช้ากันนะคะ
สวัสดี สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะ เมื่อวานเราขับรถลงภูทับเบิกมาใช่ไหมคะ แล้วก็มาที่จังหวัดตากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ดอยมูเซอร์โฮมสเตย์นะคะทุกคน เป็นรีสอร์ทที่พักริมทางนะคะที่ดีเลย อากาศเย็นสบายมากๆ แล้วก็หนาวด้วยนะ อุณหภูมิเมื่อคืนประมาณ 20 องศานะคะทุกคน กลางวันก็คงร้อนปกติแหละ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 8 โมงแล้ว เราก็ตื่นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศ อ๋อ ที่นี่ห้องพัก เราอยู่บ้านหลังนี้นะคะ ห้องพักหลังเนี้ยมีเตียงใหญ่ 2 อันนะคะ ราคาอยู่ที่ 800 บาทนะคะ มีแค่น้ำเปล่าแล้วก็สบู่ให้นะคะ อย่างห้องนั้นนะคะ 400 แล้วก็ข้างหลังโน้นก็ 400 นะ ของวันนี้นะ ราคาของเดือนนี้ ที่แพรรี่มาช่วงนี้นะคะทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วก็จะมีถนนขึ้นมา ตรงนี้มันเป็นเขา เป็นหุบเขา เป็นเขาอะ่ะ แล้วด้านซ้ายก็เป็นเขา ด้านขวาก็เป็นเขา ด้านหน้าก็เป็นเขา แล้วก็มีถนนวิ่งไปแม่สอดนะทุกคน เราจะนอนที่นี่นะคะ2 คืนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะวิ่งเข้าแม่สอดไปเที่ยวแม่สอดนะคะทุกคน ตอนนี้เดี๋ยวไปหามิอาก่อน มิอากำลังเช็คอินอยู่ข้างล่างนะคะ โอ้ยหมอกเพียบเลย เป็นน้ำเลย เมื่อคืนนอนดีมากเลยทุกคน นอนดีดีมีอาอยู่ไหน มีอาอยู่นี่เอง โอ้โห เสื้อก็ไม่ใส่ เสื้อไม่ใส่อีกแล้ว อากาศดี มันไม่หนาวอ่ะ มันไม่ถึงก็ต้องใส่เสื้อ แต่ว่าก็มีลมก็เย็นนะ อาเช็คอินค่ะเอออากาศดีน้องชอบเหรอ ไปไปเช็คอินไปไปเช็คอิน วิ่งเล่นสนุกสนานเลย เดินสบายใจเชนะคุณนาย ดู สับขาอย่างไวดมต้นไม้เยอะ เรามาพักที่นี่ครั้งที่ 4 แล้วนะทุกคน บรรยากาศดี ตอนนั้นแหละเรามาเดือนธันวา มาเดือนพฤศจิกา เออธันวา2 ครั้งเลยหนาวมาก หนาวจริงๆ คืออากาศมันจะแตกต่างจากภูทับเบิกนะ ภูทับเบิกมันจะมีหมอกตลอดเวลา แล้วเราเป็นหวัดเราเลยหนีมา <laughs> พักที่อุ่นๆขึ้น อันเนี้ยก็นอนดีนะ นอนดีมาก อากาศดี นี่ค่ะ ข้างหลังมันเป็นป่าไผ่นะทุกคน 11 โมงแล้วจ้าทุกคน น้องวีอาก็เฝ้าพระอินทร์ไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ ทาน อาหารเที่ยงนะคะ แล้วก็ จะไปเดินดูต้นกาแฟ เมียอยู่ในกระเป๋าจิงโจ้นะทุกคน ตอนนี้ 11 โมงกว่าแล้ว เราก็ อยากจะไปดูต้นกาแฟที่อยู่ข้างหลังรีสอร์ทหลังนั้นนะ ฝนมันตกด้วยแล้วก็ ตกหลายวันแล้วเนี่ย แต่ว่าพื้นมันก็แบบว่ามีหมอกไง มันก็ไม่แห้งตอนไม่แห้งอ่ะ ก็จะมีแมงหวี่อะไรอย่างเงี้ย ไปเดินขึ้นไปดู นี่คือต้นกาแฟอาราบิกา มันกำลังเป็น red cherry ผสม yellow cherry and green cherry นั่นเองทุกคน ทุกคนต้นนี้มันน่าจะเขาน่าจะเก็บไปบ้างแล้วเนี่ย อันเนี้ยเป็นสีแดงแล้วเนี่ย อันเนี้ยเก็บได้แล้วไปตากแดดแล้วก็ไปคั่ว ขัด โอ้หลายทำหลายอย่างนะ กาแฟเนี่ยกว่าจะได้กินนะ คอกาแฟที่ชอบเลยแบบนี้ อันนี้ red cherry นะจ๊ะ เดี๋ยวแพรรี่อ่ะ จะเอาไปต้มเป็น กาแฟ กาแฟแบบว่ายังไม่ต้องตากแห้งนะเด็ดไป มันหวานนะ เคยชิมแล้ว เอ๊ะมีอา
ใส่ไม่ได้
เอาใส่ถุง ใส่ถุงมีอาก่อน กำลังจะไปเก็บต้นนั้นทุกคน เกือบพลาดแล้ว เกือบเอาชีวิตมาทิ้ง ที่นี่เสียแล้วทุกคน เพราะอะไร ทุกคนดูรังนี้ รังอะไรบอก รังแตนมันใหญ่มากเลยแม่ ฉันแทบจะไม่ขยับเลยเนี่ย มันอยู่ไม่ไกลจากฉันนะเนี่ย ทุกคนเก็บกาแฟ เก็บเมล็ดกาแฟแป๊บหนึ่งนะ นี่นะ เอาไปทำอะไรว้ายโอ้ยโอ้ยตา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 ยมดกัด อันนี้เป็นต้นกาแฟนะ ต้นใหญ่อยู่ ที่บ้านเราก็ปลูกแต่ว่ามันไม่ได้อะมันไม่ได้ผลผลิต ไป ไปมาเลย โอ้ยเดี๋ยวหนูอยากได้กอนั้นจัง อ่ะหนูจะไปถ่ายรูป มันยังไม่สุกอ่ะ มันจะสุกประมาณเดือนอ่ะพฤศจิกาปลายปลายพฤศจิกาธันวามันจะแดงหมดเลยนะทุกคน ก็ดกเหมือนกันเนี่ย ดกอยู่ แต่ยังไม่สุกนู่นแหละ มันต้องหนาวกว่านี้เดือนธันวา โอ้ยเอาไม่ได้อ่ะ สูงมาก ดูดิ ได้แค่ถ่ายให้ดู มันเป็นแบบสีแบบ red cherry เลยนะ อดนะจ๊ะ เดี๋ยวกลับที่พักก่อน ตอนเนี้ยขึ้นมาได้จะลงยังไง นู่น มีอารออยู่ตรงนู้นสูงอยู่เด้อเธอ ฉันน่ะจะลื่นไหม ฉันจับหลังคาก่อนนะ ลื่นก็จบข่าวอะไรเนี่ย ได้แล้วนะทุกคนอันนี้จะเป็นแบบว่าเรดเชอรี่กาแฟสด เด็ดมาจากต้นสดๆเลย มันหวานๆอ่ะ แล้วเราจะเอานี้แหละต้มนะทุกคน อันนี้คิดเอาเองนะทุกคน <laughs> คิดเอาเองคือเราเอามาต้ม เราจะดูเราจะมาชิมว่ามันจะเป็นยังไง และแล้วก็ต้มเมล็ดกาแฟที่เด็ดจากต้นสดๆนะ จากสีแดงนะ เม็ดมันก็จะเป็นสีเหลืองซีดๆแบบนี้แล้วมีน้ำแบบ ประมาณนี้นะขุ่นๆเหลืองๆนิดนึง ทีนี้เดี๋ยวเรา จะมาลองชิมดูนะคะว่ามันเป็นยังไงกันแน่ เดี๋ยวแพรรี่จะชิมแล้วนะ ครั้งแรกเลย ชิมแล้ว เธอมันเหมือนน้ำต้มผักอะ่ะ มันหวานหวานเฟื่อนเฟื่อนหอมหอมๆนิดนึง มันเหมือนชามากกว่านะ พอเรากลืนลงไปใช่ไหม ตรงเพดานมันจะหวาน เออ แปลก ได้อยู่นะ แต่มันเหมือนน้ำต้มผักมากกว่า <laughs> ไปกินกาแฟธรรมดาดีกว่า <laughs> จิบ เป็นไง สักสามอึก สามอึกเสร็จแล้วมันมีความหวานอยู่บนเพดานนะ นิดๆนะ ก็กินง่าย ไม่ได้กินยาก ก็ได้ลองอ่ะทุกคน แปลกดีสนุกดี แต่ว่าหลังจากที่กินหมดนี้ไม่รู้จะเป็นยังไงนะ
ลองเคี้ยวเม็ด
เออ ลองกินเม็ดดู เออ อย่าลองเลยทุกคน อย่าหาทำมันอยู่ไกลโรงพยาบาล <laughs> เดี๋ยวฉันก็จะกินบอนอโรมากาแฟของฉันดีกว่านะ โอเคไหมทุกคนจบเนาะ <laughs> เหมือนเสียงฝนตกไปดูสิ โอ้ยฝนตกทุกคน ฝนตก ฝนตกที่ดอยมูเซอร์ ตกหนักด้วยมองไม่เห็นอะไรเลยข้างนอก ฝนตกจ้า บรรยากาศดีมาก เขียว สดชื่น เดี๋ยวเราจะนั่งดูสายฝน เผื่อโชคดีจะได้เจออะไรเนี่ย จะได้เจอหมอกนะ จะได้เจอหมอกนะลูกนะ ไปไหนไม่ได้เลยจ้าทุกคน มันตกตั้งแต่บ่ายโมง เนี่ยตอนนี้มัน4 โมงเย็นแล้วอ่ะ ไปไหนไม่ได้เลยอ่ะ แต่ก็ดีนะ ได้พัก แล้วเน็ตที่นี่ก็ใช้ไม่ได้ ก็ดีไปอีก ไม่ได้ใช้เน็ตไม่ได้เล่นโซเชียลเลย พักผ่อนจริง ๆ เลยอะวันเนี้ย อากาศหนาวด้วยนะทุกคนมันเย็นขนลุกไง ขนลุกไหมขนลุกขนลุกเนี่ยขนคิงลุก เดี๋ยวว่าจะต้มมาม่าแล้วทุกคน หิว เดี๋ยวเราจะไปต้มมาม่านะคะ ใส่ผักที่ซื้อมาจากตลาดนะคะ ดอยมูเซอร์1นะคะ ไปกินมาม่ากันดีกว่า
ฟักแม้ว
ฟักแม้วเนี่ย แต่แบบตามธรรมชาติเลยนะ เขาขาย3 กรัมอ่ะ 50 บาท สดสดปลอดสาร ส่วนอีกอันนึงเป็นผักกูด เราก็จะเอาต้มแล้วก็ใส่มาม่ากินนะ กินกับสายฝนนี่ กินกับสายฝนเลยอู้สุดยอด เดี๋ยวไปดูมีอา มีอาเขากลัวฝนมากเลยนอนอยู่บนเตียง หนาวไหมลูก มีอาอยู่บนเตียงทุกคน ใส่ชุดตุ๊กตุนดูดิ ดูท่านอนเขาหนาว เนี่ยนอนอยู่บนเตียงตั้งนานแล้วอ่ะ ไม่ยอมลุกไปไหนเลยอ่ะ ไม่เอาไปข้างนอกไหม ดูแอบฟังแม่ เตียงนอนตรงนี้นะคะ สามารถมองเห็นวิวด้วย นู่นวิว วิวสุดฟินเลยอ่ะทุกคน กุดกู กุดกู เสียงนก เสียงนก ทุกคนจะงงว่าทำไมไม่เห็นมีอาออกกล้อง มีอาหนาวทุกคน ก็เลยให้เขานอน นอนอยู่บนเตียง ทีเนี้ย นอนแล้วก็ร้องแล้วก็สั่นเลยต้องอุ้ม นะต้องอุ้มเนาะต้องอุ้มหนูนะ เดี๋ยวไปกินมาม่าดีกว่า เขียวน่ากินหอม กินมาม่ากับฟักแมว ตอนนี้คนสวยกำลังกินข้าวอยู่ทุกคน สัมภาระในวันนี้ โอ้ เยอะมากแม่ ดู นี่มีแต่ของกินนะ ของกินของใช้ หม้อหุงข้าว เตาอบ โอ้ย เอามาหมด อันนี้ก็กว่าจะกินเนี่ย คนเนี้ยกินข้าวยากยาก อากาศหนาวแล้วก็เปลี่ยนที่พัก3ที่แล้ว เขาก็อยากกินนะ แต่ลีลา ลีลา เป็นคนลีลาเหรอ กินดีๆ ไปตลาดดอยมูเซอร์มาทุกคนเนี่ย อยู่ใกล้ๆกับรีสอร์ทนี่แหละ ก็ไปได้อะไรนะอะโวคาโดแฮทโลละ ตอนแรกเราเห็นโลละ80 บาท แล้วก็เดินมาเจอร้านนี้ เขาขายโลละ50จ้า ฉันซื้อเรียบร้อยแล้ว แล้วฉันก็เดินไปอีกร้านหนึ่ง อยู่ข้างหลังมันขายโลละ20โอ้ย โกรธเจ้าของ โกรธเจ้าของ แต่ว่าดีนะ มาทีไรซื้อกินตลอดแล้วมันอร่อยอะอะโวคาโดแฮทนะทุกคน แฮท แล้วก็ได้นี่ข้าวโพดต้ม 20 บาท ชาวมูเซอร์เขาก็เอามาต้มแล้วก็ขายใน 20 บาทได้เยอะอยู่ ข้าวโพดตะมุตะมิน่ารัก ได้พุทราช็อกโกแลตมา100 ชอบกินทุกคน มีอาเขากินได้ด้วยแหละก็เลยเอามา พรุ่งนี้ยังไม่รู้ ว่า เอ้ย พรุ่งนี้แผนการก็คือไปตลาดดอยมูเซอนี่แหละไปกินกาแฟเนาะ เดี๋ยวคืนนี้ก็ล่ำลาไปก่อนนะคะ กับบรรยากาศมืดๆแบบนี้นะ วันนี้มีคนมาพักสองคน อยู่ตรงนี้แหละ แต่เขาไปไหนไม่รู้ มีเพื่อนบ้านอยู่คืนนี้ โอเค Good night ราตรีสวัสดิ์เจอกันพรุ่งนี้เช้าจ้า บ๊ายบาย